สวัสดีครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้มารีวิว Suzuki Swift นะครับ ก็ลูกค้าเข้ามาจัดเป็นล้อแม็กใหม่มือหนึ่งราคาโปรนะครับ ตัวนี้เป็น TORQ งาน APP นะครับ ขอบ 15 นิ้วกว้าง 7 นะครับ แล้วก็จับคู่กับยางใหม่นะครับ เป็นเลนโซ่นะครับ ยางเลนโซ่ยางไทยนะ 195 55 R15 นะครับ ก็ใส่แล้วสวยมากๆเลย เป็นล้อใหม่ยางใหม่นะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ 12,900 บาทนะครับ มีล้อเก่ารับเทิร์นนะครับนี่นะครับ ใส่แล้วไม่ล้นนะครับ Suzuki ตัวนี้นะครับ มีคิ้วสวยๆนะครับนี่นะครับ รีวิวให้รอบคันนะครับ ใครที่ขับ Suzuki Swift รุ่นนี้อยู่นะครับ ติดต่อมาได้เลย ขอบ 15 นะครับ พร้อมยางไทยเลนโซ่สวยๆแบบนี้ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ 12,900 บาท ยังไม่รวมล้อเทิร์นนะ ถ้าล้อเทิร์นตีได้เยอะนะครับ ลูกค้าก็จ่ายน้อย การันตีว่าสวยและจ่ายน้อยแน่นอนนะครับ ของแถมครบเหมือนเดิมนะครับน็อตล้อปลอกกันสั่นเรามีให้นะครับพ่นสีเก็บดุมให้เรียบร้อยนะครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ
ต่อไปนะครับทางร้านของเรานะครับ พามาชมภาพนิ่งนะครับนี่นะครับ เป็นภาพนิ่งที่ถ่ายสดๆจากทางร้านเราเลยนะครับ มีการจัดอัลบั้มสวยๆให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าที่เข้ามาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ จะได้รูปสวยๆไปตั้งโปรไฟล์แน่นอนนะครับ การันตีว่าสวยถูกดีแน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0863124118 นะครับ หรือว่าแอดมาที่ ID Line นะครับ turkkokoed นะครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อยากรู้แบบไหนสอบถามได้เลยนะครับ ผมรับเทิร์นทุกรายนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ